เอ็ม ไอ สองเจ็ดบีมอัครวิทย์ยุเรือง สอนอะไรฮะ
ผมเรียนจบครูพละศึกษามาครับเพิ่งจบมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ
โอ้ยงี้ก็แบบจับดัดตัวพิลาทิสอะไรสบายเลยใช่ไหมสมมุติใช่ไหมอ่ะเขาอยากจะถามว่าถ้าเกิดคนในฮอลล์ของเราเนี่ยเป็นนักเรียนของครูบีมนะครูบีมอยากจะสอนอะไรลูกศิษย์ของเราที่นั่งตาปริบๆอยู่ตรงนี้กันบ้างสอนเลยเขาดีครับ
โอ้ต้องบอกก่อนนะแต่ละคนทุกท่านเนี่ย ผมไม่สามารถสอนได้หรอกครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะมีประสบการณ์แล้วก็เก่งกว่าผมมากๆในฐานะที่ผมเป็นคนชอบนั่งสมาธิ เข้าวัดทำบุญกันแล้วกันนะครับการนั่งสมาธิมันเป็นการอยู่กับตัวเองครับ เพราะว่าคนเราทุกวันนี้ก็เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะใช่ไหมครับผมเชื่อว่าทุกคน มีเรื่องเครียดมีเรื่องอะไรในหัวมีเรื่องไม่สบายใจมากมายต่อให้คุณจะรวยแค่ไหนคุณจะ ไม่มีเงินหรือว่ารวยทุกคนมีเรื่องเครียดหมดครับแต่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าต่อให้คุณเจอเรื่องร้ายๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถอยู่กับมันได้ด้วยทัศนคติที่ดีครับขอบคุณครับ ครับสุภาพบุรุษเพื่อประเทศชาตินะครับต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับต้องเป็นคนที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนครับและมีความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณนะครับเป็นต้นแบบให้กับเยาวชน คนรุ่นหลังนะครับเพราะว่าเยาวชนจะโตมา เป็นอนาคตของชาติเพราะสำคัญมากๆครับและสุดท้ายนะครับผมขอแถมครับเป็นต้องเป็นผู้ชายสมัยใหม่ครับ พร้อมที่จะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำอย่างเดียวนะครับแต่ต้องพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆยอมรับความหลากหลายทางเพศยอมรับความเท่าเทียมครับขอบคุณครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม ไอ สองเจ็ดครับบีมอัครวิทย์ด้วงกลิ่นครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับและ ผู้มอบสายสะพายนะครับผม ทีม เอ็ม ไอ Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคุณบีม
แสดงความยินดีด้วยนะครับ และตอนนี้ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอ็ม ไอ ศูนย์หนึ่ง กิ๊กยุวัฒน์นาคนวลครับ
ตอนนี้นะครับเราเหลือเพียงแค่สองหนุ่มแล้วนะครับ ซึ่งหนึ่งในสองคนนี้จะเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดเวทีระดับโลกอย่าง Mister International สองพันยี่สิบห้า ต่อไปอ่าเพราะฉะนั้นนะครับผมเรียนเชิญทั้งสองท่านด้านกลางเวทีเลยฮะ
เพราะเราเขาจะต้องมา จับมือลุ้นกันแล้วครับว่าใครจะได้ดำรงตำแหน่ง Mister International Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ใช่แล้วฮะพี่ยินและผู้ที่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศนะครับ จะได้รับเงินสดมูลค่า สามแสน บาทและถ้วยรางวัล สองหกสกอตธนพลปรีชาเกียรติ จากยี่
นะฮะจาก เวทีใหญ่ด้วยนะครับ คุณสมัย
ที่จะได้ไปประกวดต่อในเวที Mister International ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยภายในเดือนหน้านี้เองครับ
ฝากติดตามแล้วก็
เอาละฮะและในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้นะครับ เราขอเชิญทุกท่านร่วมดื่มแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยชองดอง Premium Sparkling Wine จากเครือ แอล วี เอ็ม เอช เพื่อฉลอง moment แห่งความภาคภูมิใจนี้
อ่ะเดี๋ยวเรานับให้หน่อยไหมอ่า
เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึง
เดี๋ยวรอ
พร้อมหรือยัง
เรารอชองดองของเราก่อน
นี่นะฮะ นะ เอานะสกอตพร้อมไหม พร้อมนะ อ่ะสามสองหนึ่งพร้อมกับแชมเปญ และนี่ก็คือทีม เอ็ม ไอ
รู้สึกโล่งใจมากๆครับตั้งแต่ผมตอบคำถามรอบสุดท้ายเสร็จทุกอย่างก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่กรรมการแล้วครับรู้สึกว่ายกภูเขาออกจากอกครับ ผมต้องขอบคุณเวทีนี้มากๆครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นมาเร็วมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยครับที่ทำให้ผมได้กล้าพูดครับตั้งแต่วันแรกนะผมไม่ค่อยกล้าพูดต่อหน้าสื่อแล้วผมรู้สึกว่า
ขอบคุณพี่ๆในด้อมทุกคนนะครับที่เชียร์และก็ให้กำลังใจมาตลอดตั้งแต่วันแรกเลยครับ แล้วก็ขอบคุณที่ให้คำแนะนำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการบุคลิกอะไรต่างๆที่แนะนำเข้ามาตั้งแต่เริ่มเลยผมก็ได้เอามาใช้แล้วครับขอบคุณมากๆครับ